คุณแม่ตั้งครรภ์ในช่วงที่มีโควิด ถ้าหากว่าจำเป็นต้องไปพบหมอจะทำยังไงดีนะ สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพในช่องเพจป้าปอจ้อเรื่องคุณแม่ดูแลลูกค่ะ คุณแม่ช่วงตั้งครรภ์ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องฟันได้นะคะ แล้วเมื่อไหร่ควรจะไปพบหมอฟัน มีอยู่สามเรื่องที่ต้องไปพบหมอฟันโดยด่วนนะคะ ก็คืออันที่หนึ่งเหงือกบวมเป็นหนองค่ะ ถ้าเหงือกบวมเป็นหนองขนาดนั้นก็คงจะปวดน่าดูนะคะ อันที่สองก็คือปวดฟันฟันผุมากๆ อันที่สามก็คืออุบัติเหตุฟันแตกฟันบิ่น หรือว่ามีบาดเจ็บของช่องกรามแบบนี้นะคะ อันนี้เราควรจะไปพบหมอฟัน เมื่อจำเป็นจะต้องไปพบหมอฟัน ก็ต้องมีข้อปฏิบัติตัวเพื่อป้องกันโควิด เพราะว่าคุณแม่นะคะ มีตั้งท้องร่างกายก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้ว แล้วถ้าจะต้องไปพบหมอฟัน มีคำแนะนำที่ต้องปฏิบัติอยู่ห้าประการนะคะ อันที่หนึ่งก็คือ ก็พยายามใช้รถส่วนตัวนะคะ ถ้ามีรถส่วนตัว จะได้ลดการสัมผัสเชื้อ ลดการสัมผัสคนอื่น หรือว่าสัมผัสให้น้อยที่สุดนะคะ อันที่สองก็คือ ให้ใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งเลยนะคะ เพื่อป้องกันการแพร่เชื้อและเพื่อป้องกันการติดเชื้อจากคนอื่นด้วยนะคะ อันที่สามก็คือล้างมือบ่อยๆ แล้วก็ไปไหนมาไหนพยายามจับโน่นนี่นั่นให้น้อยที่สุดก็หมายถึง จับเก้าอี้ จับโต๊ะ จับขอบประตูขอบหน้าต่าง หรือว่าราวบันไดแบบนี้นะคะ หรือว่าราวอะไรต่างๆที่มีคนใช้ร่วมกันเยอะๆ ก็พยายามจับให้น้อยที่สุด ไม่จำเป็นอย่าจับนะคะ อันที่สี่ก็คือเวลาไปรอรับบริการนะคะ ก็อยู่ห่างจากคนอื่น หนึ่งถึงสอง เมตรเป็นอย่างน้อยนะคะ ถ้าสามารถจัดการได้ ก็ให้อยู่ห่างเข้าไว้ อันที่ห้านะคะ เมื่อได้เข้าไปพบแพทย์ก็อย่าลืมแจ้งประวัติการแพ้ยา แพ้อาหาร แพ้สารเคมีอะไรบ้าง หรือว่าแพ้อื่นๆที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อการรักษาในครั้งนี้นะคะ บอกข้อมูลตามความเป็นจริงนะคะ ไม่ต้องอ้ำอึ้ง เพราะว่านี่คือชีวิตเรา ถ้าหากว่าเราไม่ได้บอกว่าเราแพ้ยาอะไร คุณหมอรีบช่วยเหลือเรา เราอาจจะมีอันตรายมากกว่าเดิม เพราะว่าคุณหมอใช้ยาที่เราแพ้แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมแจ้งเขานะคะ เป็นยังไงคะคุณแม่ตั้งครรภ์ ก็ปฏิบัติได้นะคะ แค่ห้าข้อเอง แบบนี้ก็คือปลอดภัยนะคะ แต่ว่าถ้าไม่จำเป็นอย่างเช่น จะไปขูดหินปูน จะไปอุดฟันที่ไม่เร่งด่วนแบบนี้ไม่ต้องไปนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มีการระบาดของโควิด ท่านอาจจะติดเชื้อได้ง่าย แล้วทางห้องฟันก็ยังไม่ทำหัตถการพวกนี้นะคะ รอจนกว่าโควิดจะหายก่อนค่ะ สำหรับวันนี้ป้าปอก็เรื่องดีๆมาฝากเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ